หนิง ปณิตามดดำ คชาภานำทีมเปิดตัว Dr Master Dr Master แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ medical grade ของคนไทยกับการยกระดับสารสกัดของสมุนไพรไทยที่ผ่านการวิจัยและพิสูจน์ได้ว่าแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านการปลูกผมอย่าง โรงพยาบาล Masterpiece Masterpiece Hospital เป็นมิติใหม่แห่งการดูแลเส้นผมเหมือนมีแพทย์ที่ช่วยดูแลเส้นผมและหนังศีรษะอยู่ด้วยกันทุกที่ ดูแลและแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นตอลึกระดับเซลล์รากผม ได้จัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ The Master of Hair Solution by Dr Master ณ ห้องสเตเดียมชั้น สาม โรงพยาบาล Masterpiece พร้อมเปิดตัว สอง พรีเซนเตอร์ คนดังหนิง ปณิตาพัฒนาหิรัญและมดดำคชาภาตันเจริญที่จะมาเป็นมาสเตอร์ตัวจริง สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ Dr Master ถือเป็นการผสมผสานภูมิปัญญาไทยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติและผ่านการทดสอบโดยแพทย์ชำนาญการด้านผิวหนัง Dermatologist อย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์ปัญหาด้านเส้นผมและหนังศีรษะของคนไทย เช่น ผมร่วงผมหงอกหนังผมแห้งและรังแค โดยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนั้นเป็น Medical Grade ที่พัฒนาโดยทีมผู้เชี่ยวชาญร่วมกับโรงพยาบาล Masterpiece Masterpiece Hospital ซึ่งเป็นผู้นำด้านการปลูกผมในประเทศไทย ผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐานและนวัตกรรมที่ทันสมัย รวมถึงได้รับการพัฒนาและวิจัยร่วมกับศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงมั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมีตกค้างหรืออันตรายต่อผู้ใช้ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณลภัตรดาเลิศพานุโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมาสเตอร์สไตล์จำกัด มหาชนในนามโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ ดรวาสนาอินทแสง ประธานกรรมการบริหารบริษัทรีโวเมดกรุ๊ปจำกัด คุณภูริวัฒน์เสรีฐานุพัฒน์ ซี อี โอ of Project Dr Master และคุณยศพัฒน์กุลดิลก กรรมการบริหารบริษัททวิงเกิลสตาร์จำกัด บริษัทในเครือบมจ.มาสเตอร์สไตล์พร้อมประกาศจุดยืนในการเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่ให้ผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริง ซึ่งไฮไลท์ของงานเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์สองคนสำคัญแห่งวงการบันเทิงไทย หนิง ปณิตาพัฒนาหิรัญและมดดำคชาภาตันเจริญที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจและถ่ายทอดประสบการณ์ในการดูแลเส้นผม พร้อมสี่ผลิตภัณฑ์ซึ่งได้รับการออกแบบและพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะของคนไทยอย่างตรง หนิง ปณิตา Master of Dr Master เผยว่าหนิงรู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Dr Master เพราะหนิงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความงามโดยเฉพาะเส้นผมซึ่ง Dr Master ตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงให้ความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ ใช้นวัตกรรมที่ทันสมัยและได้ผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริง ตอบโจทย์ทุกคนที่ต้องการดูแลเส้นผมของตัวเองให้สุขภาพดีแบบยั่งยืน หนิงอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆค่ะ มดดำคชาภากล่าวเสริมว่าแม้ว่ามดดำกับหนิงจะมีเรื่องที่คิดต่างกันหลายเรื่อง แต่มีเรื่องเดียวที่คิดเหมือนกัน คือการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อเส้นผม ที่ผ่านมาได้ประสบปัญหารากผมไม่แข็งแรง ผมร่วงมาโดยตลอดพอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Dr master บอกเลยว่าผลลัพธ์ชัดเจนมากทุกคนที่เจอปัญหาแบบมดดำไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะนี่แหละคือคำตอบ Dr master มิติใหม่ของการดูแลเส้นผมที่ไม่เพียงแต่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสินค้าดูแลเส้นผมในประเทศไทย แต่ยังพร้อมมอบความมั่นใจและความสุขในทุกวันด้วยผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทุกปัญหาบนหนังศีรษะ ช่วยคนไทยมีสุขภาพผมดีในทุกวัน สำหรับใครที่สนใจ Dr master มาร่วมสร้างตำนานบทใหม่กับนักต้าน ต้านผมร่วงต้านผมหงอกและติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Master เครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Master by Masterpiece เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hair Solution เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแชมพูมาสเตอร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครีมนวดผมมาสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซรั่มผมมาสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิตามินผมมาสเตอร์